โอเคครับผมมาก็ตอนนี้เที่ยงคืนพอดีนะ เราต้องเป็นคนแรกๆที่ได้ซื้อตัวใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ ID เซียอาร์มนะครับผมเที่ยงคืนนะ 0.00 นะครับผม โอเค เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวใหม่ Fennik นะครับผมแพ็คไหนวะ แพ็คนี้นะครับผม750ซื้อเลยครับ อยู่กับ ID เซียอาร์มครับ เซียอาร์มเติมทุกตัวนะครับผม <laughs> โอเค ได้รับมาครับผมลังแรก Fennik ครับผม ยิงหนังสติ๊กกิ้งไปกระเด็นไปกระเด็นมาแล้วโดนหัวตัวเองนะครับผม ต่อมาครับ ล้าง skin ครับผม Little อะไรนะเอสเวน อะไรอ่านไม่ออกครับผมก็ คล้ายๆกับแมวนะ แต่ว่าเป็นจิ้งจอกเหมือนกันนะครับผมจิ้งจอกคนละสายพันธุ์นั่นเอง เป็นไง อยู่กับ ID เซียอาร์มนะ ก็ rank Diamond นะครับผม ไปดูกันว่าอยู่ไหนสำหรับตัวใหม่ตัวนี้อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่นี่นะครับ เจอละ Fennik โอเค จิ้งจอกสายฟ้านะครับ ตำแหน่ง carry แล้วก็จุดเด่นคือความว่องไวแล้วก็สายฟาร์ม ตัวนี้คือจะเป็นตัวที่ฟาร์มไวที่สุดในเกมแล้วนะครับ หน้าตอนนี้เลยนะ ไม่มีใครฟาร์มสู้ตัวนี้ได้แล้วนะครับ โอเค ไปดู skill ติดตัวนะครับผม การโจมตีครับผม ก็จะเป็นการแบบตีกระจายนั่นเองนะ ก็เหมือนตัวตีใกล้ตีนะครับ ตี creep แล้วจะกระจาย แต่ว่าตีคนจะไม่กระจายนะครับสำหรับตัวนี้กระจายแต่ creep นะครับสำหรับ skill ติดตัวของ Fennik นะ โอเค skill ที่1นะครับ เป็นการ ปาลูกระเบิดใส่นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิด4วินะ ไอ้พวกนั้นลูกระเบิดที่ปาใส่ก็จะระเบิด แต่ว่าก่อนที่จะระเบิดถ้าเกิดเราตีก่อนนะครับผม ตีจนมันระเบิดเองนะครับ ก็ตอนที่เราตีเขานะ ก็จะสร้างความเสียหาย ปกติที่แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้เราด้วยนะ เวลาที่เรากดใช้ skill นั้นใส่ใครแล้วตัวเราจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ skill ที่2นะครับผมเป็นการกลิ้งนะครับไปยังทิศทางที่เราเลือก เมื่อกลิ้งผ่านศัตรูนะครับ จะทำการ slow แล้วสร้างความเสียหายทางกายภาพ แล้วก็จะทิ้งเป็นรอยไฟไหม้หรือว่ารอยสายฟ้าไว้นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดมันมาเดินเหยียบอีกนะ มันก็โดนความเสียหายอีกนะครับผม ส่วน skill ที่3นะครับ เป็นการปาลูกตุ้มออกไปนะครับ เพื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพ และทำการ slow แก่ศัตรู แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูที่อยู่ในกลางวงของลูกตุ้มเราเลยนะ จะโดนความเสียหายเป็น2เท่านะครับ โอเค ร่าง skin นี่สวยมากนะ ผมก็ชอบมากเลยอะดูดิ มันเหมือนแมวอะ มันเหมือนแมวมากอะ <laughs> ไอเทมเริ่มต้นของตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะมีพวกดูดเลือดขี้แล้วก็อะไรดาบม่วงอะไรอย่างนี้ครับเกาะตายเกิดแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอแก้ไขนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นสาย ฟาร์มดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง ขออนุญาต เปลี่ยนนิดนึง เปลี่ยนของนิดนึงนะครับ เป็นไอเทมชิ้นแรกเป็น ชิ้นนี้นะครับผมดาบแดงที่ฟาร์มนั่นเองเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้ก็คือ เวลาเรา kill พวก monster ป่าฆ่า monster ป่านะครับจะได้ buff ติดตัวก็คือบวกพลังโจมตีนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ ชิ้นที่2ก็เป็นรองเท้านะครับผมรองเท้านี่แหละครับรองเท้าวิ่งเร็ว เอาไว้ไล่ gank เอาไว้ไล่ kill นะครับโอเคชิ้นที่3ผมจะใช้เป็นดูดเลือดนะครับผม ขาดไม่ได้นะก็ดูดเลือดนะครับผม ส่วนไอเทมชิ้นที่4นะครับผมจะออกมาเป็น นี่เลยความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น 50% นะครับแล้วก็บวกอัตรา critical 20% ชิ้นที่5ผมก็จะออกมาเป็นคีอีกเหมือนกัน ก็จะเป็นบวก100พลังโจมตีแล้วก็บวกอัตราติด critical 30% นะครับส่วนชิ้นสุดท้ายผมจะออกมาเป็นดาบม่วง เอาไว้แบบ เวลาใกล้ตายเนาะก็จะได้กิ้งออกมาแล้วก็มีผล skill ติดตัวอีกอย่างก็คือเจาะเกราะ 45% นะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นเซตนี้นะสำหรับตัว Fennik โอเคเดี๋ยวไปดูในเกมครับ
ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็เมื่อคืนก็ซื้อเสร็จแล้วไม่ได้รีวิวนะ มันดึกแล้วนะครับ ก็เลยเล่นไปเฉยๆนะครับ แต่ว่ามารีวิวกันวันนี้ 10 โมงกว่านะ โอเค กดไปคนเดียวครับ โอเค จับคิวค่อนข้างเร็ว ผมต้องบอกเขาก่อนนะว่าผมจะฟาร์มไม่งั้นเดี๋ยวเขาคิดว่าผมอาจจะยืนเลน จริงๆยืนเลนก็โหดนะ เพราะว่ามันตีไกลมาก แต่ว่ามันตัวมันค่อนข้างบางนะครับ ถ้าเกิดโดนแก๊งนี่ จะค่อนข้างลำบากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเขาว่าฟาร์มเลยแล้วกัน รู้สึกว่าเขาเอา Butterfly มาด้วยนะ ถ้า Butterfly ฟาร์มนี่ผมคงต้องยืนเลนมั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าเขาจะเปลี่ยนตัวให้ผมไหม ฟาร์มตัวเดียวพอ โอเค Butterfly เปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวตลกนั่นเอง แล้วก็มีทีมเอาแท้งมาด้วย ก็โอเค ค่อนข้างโอเคครับผม ก็ต้องขออภัยทีมด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมจะรีวิวตัวนี้ไง อ้าว เซนิตเขาก็ขอฟาร์มด้วยอะไรเนี่ย งั้นผมไม่เล่นแท้งนะ เอ้า <laughs> เจริญมึง โอ้โห เปลี่ยนตอนวินาทีสุดท้ายเป็นกิลเดอร์นะครับ สำหรับตัวแท้งเรา คือ มีการถกเถียงกันนะว่าใครจะฟาร์มไม่ฟาร์มนะ <laughs> ตัวแท้งบอกงั้นกูไม่เล่นแท้งนะเว้ย เอาไงกูไม่เล่นนะ มึงจะทำไมอ่ะ ก็สุดท้ายเขาก็เล่นมานะครับ เล่นตัวจับให้ทีมนะ ก็เป็นบุคคล ดีเด่นนะครับ แห่งทีมนี้
สำหรับตัวใหม่นี้นะครับผม skill 1นะครับ สามารถกดใช้ใส่ป้อมได้นะ จากที่เล่นมานะครับ คือกดใช้ใส่ป้อมนี่ตี4ทีก็จะระเบิดนะ ป้อมนี่เลือดลดไวมากครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดันป้อมได้ค่อนข้างแม่งโคตรไวนะครับ พวกตัวธนู พวกตัวแวนเฮลซิงอะไรอย่างนี้นี่ต้องหลีกทางให้ตัวนี้เลยนะ ถ้าเกิดเรื่องการดันป้อม แล้วก็ ตัวนี้นะครับผม ไอตัวอะไรเนี่ย Fennik นะครับ เป็นตัวที่ฟาร์มไวที่สุดในเกมแล้วนะ จุดๆนี้นะครับ ก็คือ skill 1ใส่ creep แล้วก็ฟาร์มนะ คือไวที่สุดแล้วนะครับ ฟาร์มปลานะ พวกบัตเทิลไฟพวกอะไรอย่างนี้คือต้องหลีกทางให้ตัวนี้เลย ตัวนี้ฟาร์มไวมากนะครับ แล้วก็ดันป้อมก็เร็วมากนะ เสียอย่างเดียวเขาก็คือตัวมันบางมากนะครับ แค่นั้นเอง เพราะว่ามันเป็นตัว skill โจมตีกายภาพไง ก็เลย ตีปกติก็กายภาพก็เลยออกของกายภาพมานี่ได้ทั้งตีปกติได้ทั้ง skill เลยนะครับสำหรับตัวนี้ค่อนข้างโกงนะ ตีครับผม stack สี่ที่ระเบิดตุ้มเห็นไหม คือมันเจ็บหนักมากอะไม่กี่วิเองอะ มันจะตายละ โอ้โห แม่งไวโอเลตจะ last creep ผมไง อะไรอะสังคมสมัยนี้ไว้ใจกันไม่ได้แล้วนึกว่าเขาไม่ช่วยผมฟาร์มเฉยๆนะ ที่ไหนได้ไอ้กิ้งจะยิง last นะครับผม แต่ว่าเสียใจด้วย buff เป็นของฉัน เดี๋ยวผมไป last creep เขาบ้างดีกว่า กิ้งไม่ไปอีกเอ้า ก็ติดอยู่ครับติดสายฟ้าอยู่โอเค ไวโอเลตตัวนี้มันยังไงเว้ย มันจะ last ผมหลายรอบแล้วเนี่ย อ้าวแล้วเซนิต ฟาร์มอย่างนี้ โอ้ย ไม่ยอม ไปก็ได้ครับผม รู้สึกว่าเซนิตเขาจะฟาร์มจริงนะ ตอนแรกคิดว่าพูดเล่นนะ คิดว่าแกล้งไอตัวแท้งเราเล่นนะครับ แต่แม่งฟาร์มจริงว่ะ ไม่เป็นไรครับ เขาฟาร์มเดี๋ยว ทีมของเขามีนี่ไหมอะ มีตัวฟาร์มป่าไหม ถ้าไม่มีผมจะไปฟาร์มป่าทีมเขานะครับ ไม่มีนะ ทีมของเขาไม่มีตัวฟาร์มป่า ถ้างั้นผมไปฟาร์มได้ครับ โอเค ไปฟาร์มมา buff ทีมเขาเลยดีกว่า พยายามอยู่ในป่าแล้วก็ฟาร์มนะครับ สำหรับจะไปฟาร์มในถิ่นของเขานะ เพราะว่า ถ้าโผล่ตัวออกไปนี่อันตรายนะครับผม โอเค อ้าว เจอ อย่างนี้กิ้งผ่าน slow skill หนึ่งเฮ้ย ทันอยู่ ทันอยู่ ยิงระเบิด ตู้ม เรียบร้อย แรงมากครับผม slow ไปก่อนครับ แล้วก็ค่อยออกมา กิ้งออกมาครับ ถ้าเขาตามมาเขาก็โดน damage นะเขาวิ่งตามเส้นตรงมาเลยนะ โดนไฟช็อตรัวๆมา ยิงไปดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เปิดตัวมาสวยครับผม kill ไป2ละ คือเมื่อกี้ไปเจอนี่ไง ไปเจอเตียวเซียนสายฟาร์มไง เซียนมาฟาร์มไง <laughs> และเลนบนผมก็ โดนเก็บไปนะ ยืนเลนแทนเขาก่อนครับ ช่วงรอเขามา เลนบนเลนบนโหตัวแท้งด้วยไง จะคิวก็คิวไม่ได้ แต่ก็ฟาร์ม save ตัวไปครับ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ผมจะได้ไปฟาร์มต่อ จริงๆผมต้องรีบออกไอเทมชิ้นนั้นนะ ไอเทมชิ้นที่เวลาฆ่ามอนป่าแล้วได้ stack อะ เฮ้ยกูก็บอกว่ากูจะออก ไปกดออกมั่วหมดนะ ไม่เป็นไรครับผม ฟาร์มเร็วอยู่แล้ว อย่าไปซีเรียส ตีไปครับ ฟาร์มเร็วมากครับผม เป็นไอตัวนี้นะ เอามังกรได้สบายๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปเอามังกรนะครับ รอสักครู่นะ ขอฟาร์มก่อน เดี๋ยวไปเอามังกร เฮ้ย โอ้โห แล้วไวโอเลตมันเป็นโรคอะไรวะเฮ้ย เอาครับผม เดี๋ยวตีมังกรเลย อย่าได้กลัว ตีครับ เอา stack ตีระเบิด ตีไปครับ กิ้ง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  หลบแบบดิจิตอล ลอง stack ตีระเบิดตูมเรียบร้อยครับผม ตีมังกรนะ ชิวๆครับผม ตัวนี้ตีมังกร เพราะว่ามันตีแรงมากครับ รู้สึกเลนบนเราจะไม่ไหวนะเนี่ย ไอตัวตลกเนี่ย เลนล่างก็โดนแล้วครับผม เดี๋ยวไปรีบไปดีกว่า เลนล่างโดนแล้วไปช่วยเลนล่างหน่อยครับ คือตัวเราวิ่งแก๊งได้ค่อนข้างดีนะครับผม skill มีประโยชน์มาก แรงด้วยนะ ถ้ากิลเดอร์เปิดสวยๆนี้น่าจะเก็บได้นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป กิลเดอร์เปิดได้ไหมล่ะ เปิดได้ไหมล่ะ เปิดได้ไหมล่ะ โอ้โห มายันหน้าป้อมแล้วกิลเดอร์ไม่ยอมเข้านะเมื่อกี้ เสียดายครับ อ๋อแล้วไวโอเลตโดนไล่ตบนะ โอเค ยืนยิงจากในนี้ก็ได้ครับ ปล่อย skill 3กด โอ้โห กูปวดใจ <laughs> คือเมื่อกี้ผมโดนแช่แข็งไง แล้วผมกด skill 3รัวๆกะว่าแบบปลดจากแช่แข็งนี่คือปล่อย skill 3ทันทีนะครับ แต่ ดันไปกดรัวๆไง มันก็เลยปล่อยอยู่กับที่นะครับ อยู่ใต้ตีนผมนั่นเอง เสียดายครับ เมื่อกี้ปล่อย skill 3ว่าวไม่งั้นนี่ ผมอาจจะไม่ตายด้วยนะ โอเค เฮ้ย น่ารักอะ่ะ เวลามันเกิดออกมาจากในบ่อน้ำนะครับผม มันจะวิ่งนะครับ มันจะวิ่งสี่เท้านั่นเอง สำหรับใครที่ชอบความน่ารักชอบโมเอะโมเอะอะไรอย่างนี้นะ ก็เป็นตัวหนึ่งครับที่แนะนำให้ซื้อเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลยนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่า บวกแล้วบวกแล้ว ปาไปครับ โอเค slow มูได้อยู่ครับ ยืนยิงได้อยู่ครับ ยืนยิงได้อยู่ไม่เป็นไร โอ้โห แรงมากครับผม โดนระเบิดทิ้งแรงมาก โอเค ใครเคยเล่นเกมฮอนนะครับผม ตัวไนโตรนะ stack บนหัวครบ แล้วมันจะระเบิดคล้ายๆกันครับผม คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน ในรู้สึกว่าตัวนี้ใน L ก็มีนะ LOL นะครับผม เดี๋ยวขอสักแป๊บนึง เดี๋ยวมาตีคองครับ ขอเอาเก็บไอ้นี่ก่อน น่าจะเก็บได้นะ เจออย่างนี้นะ และสตัน น่าจะทันอยู่ครับผม ปลาดักไว้ครับ ปลาดักไว้ครับ ปลาให้ติดสโลว์แล้วก็โดน damage นิดโอเค เรียบร้อยครับผม 1-1 กับแวนนี่แวนไม่มีทางสู้เลยนะ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน เก็บเลือดเก็บอะไรก่อน เดี๋ยวค่อยไปตีของครับ ใจเย็น ใจเย็น แล้ว skill 2เราทำ damage ต่อเนื่องได้แรงมากนะครับ สังเกตจากเลือดมอนที่ลดนะ ลดเป็นน้ำเลย ปุ๊บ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  เนี่ยเพื่อนจะบวกกันอีกแล้วครับผม นี่มึงเล่นเกมมึงไม่ดันป้อมมึงจะบวกกันอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บเลนล่างครับ เดี๋ยวเซียน เข้าป่าก่อนเพื่อความแนบเนียน โอเค เอาเลยครับ หลบแบบดิจิตอล slow ตีระเบิด ตุ้มเรียบร้อยครับผม เตียวเซียนบอก มึงให้กูได้ส่วนบ้าง ultimate ถ้าปล่อยให้ผมดันป้อมงี้นี่แป๊บเดียวป้อมแตกนะ บอกไว้เลยแป๊บเดียวป้อมแตกนะ เดี๋ยวกดใช้ skill ใส่ป้อมเลยครับ skill หนึ่ง แล้วก็ตีครับผม ระเบิด ตุ้มเลือดป้อมหายแม่งโคตรเยอะนะครับ สังเกตนะ ปล่อยให้กูดันต่อนี่แตกนะ ปล่อยให้กูดันต่อนี่แตกนะ แล้วทีมเขาเกิดแล้วไง โอ้โห แล้วมาอย่างนี้ผมถอยดีกว่า เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างมันนะครับ ทั้งฟาร์มไว ทั้งตุ๋ยบ้าน โอเค เดี๋ยวผมตีคองเลยแล้วกันนะ เวลก็12แล้วอะ น่าจะตีสบายแล้วครับ ตี ตี ใจเย็น ใจเย็น ยอไว้ลูก ยอไว้ กดกิ้งครับผม ทำ damage ปล่อย skill หนึ่ง ตี ตี ระเบิด ตูมมา โอเคครับผม ตีของชิวๆครับ เลนล่างตัวแทงไม่น่าจะไหวนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอตัวนี้ก่อนครับ เอาเลนกลางเลยแล้วกันครับผมไปเลนล่างก็แค่ไปไล่เขานะเพราะป้อมเรามันจะแตกอยู่แล้วอะ เลือดป้อมเหลือนิดเดียวเอง ได้แค่ไล่อะผมว่าน่าจะคิวเขาไม่ได้ เราอย่าไปเสียเวลาครับผม เอาได้นะเนี่ยกิลเดอร์เปิดเข้าไปได้อยู่ ยิง เดี๋ยวเอาเลยแล้วกันเอาเลยแล้วกันไม่รอแล้วระเบิดตูมเรียบร้อยครับผม skill แรงมากนะ กิลเดอร์ทีมผมไม่ค่อยเข้าเลยอะ เข้าหน่อยดิกิลเดอร์ฮัลโหล กิลเดอร์เขาจะรอจับหลายๆตัวมั้งไม่รู้เหมือนกัน แล้วเลนล่างยังไงเกิดประเด็น โอเคครับดักตบสักตวง โอเคปาไปครับ ยิงยิงระเบิดโอ้โหแม่งไม่ได้ว่ะไวโอเลตแม่งกิ้งยิงว่ะ ตัวนี้ต้องเป็นของเราครับผม ปาไปครับผมโอ้โหไวโอเลตแม่งกิ้งยิงตายหมดเลยว่ะ ให้กูได้ยิงบ้างเลยวะ โดนไง เอาดิเอาดิเอาดิ slow skill หนึ่งยิงครับผม ระเบิด ตูมไวโอเลตอีกแล้วเฮ้ยไวโอเลตไม่ใช่แล้วน้อยเพื่อนโอ้โหไวโอเลตอีกแล้ว เฮ้ย อะไรอะ ไวโอเลตมึงจะอะไรไปไหนเนี่ยอยากเปิดไมค์มากเลย ว่าแบ่งกูบ้างกูขอละ <laughs> ติดขี้รัวๆครับ ยิงไกลมากนะระยะการยิงไกลมากเลยตัวนี้ โอเค ตีมังกรก่อนไหมหรือว่าจบเกมเลยดี รู้สึกเพื่อนเขาจะจบเกมกันเลยนะเขาไม่ถอยกันเลยนะผมแสดงว่าเขาน่าจะเอ็นจบแล้วล่ะ โอเคเอ็นจบก็เอ็นจบครับไป น่ารักอะดูมันดิเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอลิสก็จะโดนมาแบ่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้ตัวเนี้ยโอ้โหน่าจะเอ้ยขอสักตัว โอ้โห กิ้งยิงในบ้านเลยครับตอนนี้หิวมาก ขอคิวหน่อยขอคิวบ้างอะไรวะ ขอคิวบ้างอะไรบ้างดิ รู้สึก ทีมของเขาเหลือ2ตัวนะแต่ไม่ออกมากันอะทำไมเนี่ย อ้าว ให้ดันบ้านเลยนะครับ เขาอาจจะทะเลาะกันในทีมนะ ผมว่าตัวอลิชนะน่าจะโดนตัวนี้แย่งความน่ารักไปแล้วนะครับผมสำหรับหลายๆท่านนะ คือมันน่ารักจริงนะครับสำหรับตัว Fennik ตัวนี้โอเคก็รอดจากการล่วงไปอยู่แพท Diamond 1แล้วนะเอ้ย Diamond 3แล้วนะ ก็จบกันไปแล้วครับกับการรีวิวตัวใหม่ Fennik กับสายฟาร์มนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าสายยืนเลนสายอะไรอย่างนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะก็คลิปนี้ก็จะเป็นสายฟาร์มแล้วกันเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นอีกหนึ่งแนวทางนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมก็เจอกับผมได้ใหม่ หมายนะครับในคลิปหน้าโอเคลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ